สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับอยู่กับช็อตเด็ดบ้านเราอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ มาเจอ น้องครับ น้องคนหนึ่งที่ นี่ครับ ขี่รถล้อเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปถามดูนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ อาจจะเป็นภาษาเหนือบ้างนะครับท่านผู้ชมครับผมอยู่อำเภอภูซางจังหวัดพะเยานะครับ เดี๋ยวก็สัมภาษณ์น้องเขาอยู่นะครับ นะครับ มาถึงแล้วนะครับ อ่าครับ เป็นภาษาเหนือนะครับสวัสดีครับน้องครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับอ่า ครับ นี่ครับ ผมเห็นหลายที่แล้วนะครับ มัน นี่เรียกกันเรียกว่าอย่างครับ
อ๋อนี่ล้อเดียวไฟฟ้าครับผม
ล้อเดียวไฟฟ้าเลยครับนี่เมตีย่ำนี่เนาะ
แม่นแม่นครับ
เราลองออกแล้วครับเอ่อกลางได้เนาะครับเนาะ อืม
เป็นชาร์จไฟฟ้าครับผมร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ชาไฟฟ้าเลยครับ นะครับ น้องอยู่บ้านอย่างครับ
ผมอยู่บ้านหัวน้าครับ
อ๋อบ้านหัวนา
แม่นครับ
ตำบลหกกล้วยอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาเนาะ
ครับผม
อืม เก่านั่นหัน เคแถวตั้ง หน้าอำเภอภูซางเนี่ย
แม่นครับอ๋อนั่นเพื่อนของคน
อ๋อเปลี่ยนบุคคลเลย
ครับ
เออ เขาถ่ายนี่นะตั้งสมบูรณ์สมบัติในขี่ได้เนาะ
ได้ครับกี้ผมมาขึ้นถาดขุนบงมาครับ
โอ้ขึ้นได้กะ
ได้ครับผม
โอ้ถ่ายขดบงนะชั้นขนาดไหน
ครับได้ขึ้นได้ครับ
โอ้แสดงว่ามอเตอร์มันแข็งเนาะ
ครับผม
อันนี้เป็น เป็นเรียกว่าอย่างครับอ่ะผมกับโมจักครับ
ล้อเดียวไฟฟ้าครับผมมันมันมีหลายรุ่นอยู่ครับ
อ๋อครับ มีไฟมีอย่างเรียบร้อยนะครับเนาะ
ผมรุ่นเก่าครับ
น้องเจออย่างครับ
ผมชื่อสดครับ
เอ่อสดบ้านหัวหน้าเนาะครับเนาะ
ครับ
ยินดีที่ให้ได้หัวเจ้าครับ
ครับผม
วันนี้มาทำ YouTube
ครับ
ลง
วันนี้ก็มาแต่วันนี้บ่อยๆอยู่ครับมาพอ
ช่อง เออครับ
บรรยากาศสวยดีครับ
ตอนยำแรงนะครับเนาะ
ครับ
น้ำหนักกี่กิโลครับรุ่นนี้ครับ
ไม่แน่ใจนะพี่ลองยกดูอ่ะผมผมไม่แน่ใจว่าผมกี่กิโล
โอ้ย
ต้องบีบต้องบีบตัวนี้กันครับต้องพี่ต้องบีบตัวนี้ลองยกดู
ปะโตนี่
นักครับ
ประมาณสามกิโลเนาะประมาณสห้าโลเนาะ
<laughs> แม่นครับ
สห้าโลอ๋อมันเตะมันนักได้คือนักมอเตอร์เนาะ
นัก ครับใช่
อื
ระบบไฟฟ้าที่
ม
ชาร์จ
ชาติชาติเหมือนเหรอครับ
ประมาณ หกถึงแปดชั่วโมงครับ
อ๋อเวลาเขาพักผ่อนกลางคืนสบายมากเนาะ
เวลารับก็ชาร์จไว้
ครับครับครับ
เจ้าใจขี่ ชาร์จเตือหนึ่งนี่ขี่ได้ประมาณห้าถึงหกสิบกิโล
อ๋อข้างหนึ่งครับ สมมติว่าเขารับตอน สองทุ่มเนาะ
แม่นแม่น
สองทุ่มหกโมงเช้ามั้งสบายมากเนาะ
ที่จริง ที่จริงชาร์จชาร์จไว้ก็บ่เป็นหยังถ้าถ้าเกินก็บ่เป็นหยัง
ครับ
มันก็จะตัดไฟอัตโนมัติ
อืมครับอย่างอย่างกรณีเดี๋ยวเอาชาติก่อนเขาจะตัดไฟอัตโนมัตินะครับเนาะ
ชาร์จไว้ แม่นแม่นครับ
มาดูมาดูดูเครื่องครับไปเปิดท่านผู้ชมครับ นี่ครับดูเครื่องรอบๆครับเดี๋ยวนี้มีคนแจ้งกันนักนะครับพอดี ผมมีโอกาสได้มาปะ คนที่ใจเนี่ยนะครับ เมื่อวันก่อนผมเจอที่หน้าอำเภอภูซางนะครับก็คือ
<laughs>
เปิ้นวิ่งเร็วครับ
วิ่งเร็วครับ
เลย ก้าวรถบัตันครับเปิ้นไปข้างหน้าที่ละ
อ๋อ ความเร็วนี่อยู่ที่ประมาณสามสิบห้าครับ
สามสิบห้าเนาะ
สักสามสิบเอ็ดสามสิบสองมันจะเตะมันจะเตือนละเอาก็ต้องผ่อนความเร็วลง
อืมครับครับ
ความเร็วหลายความเร็วแต่ของเพื่อนผมตีปะวันนั้นแต่ความเร็วห้าสิบอัพ
เออห้าสิบเอาเร็วขนาดนะ
อันนั้น แม่นตัวนั้นเหมือนรถเครื่องเลยครับ
ก็ ขี่รถสวนนี่ว่าจะกลับหาเพื่อนเพื่อนเพื่อนถึงปุ่นแล้วก็เฮ้อเก่งใจเปิ้นตัวเนาะเตี่ยเปิ้นฟังไปธุระอย่างนี้นะ
<laughs> ครับ
อืม ลอง ลองขี่ไปสักเที่ยวแล้วครับ ที่สันเขื่อนนะครับตอนนี้อยู่
เนาะ
อ่างเก็บน้ำห้วยบงภาษานะครับ ฝึกเหมือนนะครับ
ก็ ถ้าถ้าเริ่มฝึกก็ประมาณติดกับเริ่มเริ่มจะโอเคแล้วครับแต่ถ้าถ้าจะให้คล่องก็ประมาณเดือนหนึ่งครับ
นี่ครับ นี่ครับไปแล้วครับเปิด ไปปุ่นแล้วครับ รถเดียวไฟฟ้านะครับผมไม่เป็นน้องครับ อ่าเดี๋ยวก็มาแล้วครับ อ่าเดี๋ยวก็มาแล้วครับ อยู่สันเขื่อนอ่างเก็บน้ำห้วยบงอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาอยู่นะครับพอดีไปเจอไปปะ น้องคนนี้นะครับ ตอนนี้เริ่มแจ้กันนักแล้วนะครับ ล้อเดียวไฟฟ้าเนาะเมื่อกี้น้องผมบอกนะครับ นี่ครับขี่ขึ้นมา ดอยสูงๆแบบนี้ได้สบายนะครับ ถ้าขึ้นพระธาตุขุนบงได้ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ ดอยชันมากนะครับท่านผู้ชม มาแล้วครับ อุลาเบรกแล้วครับ
เวลาเบรกกับโน้มตัวมันตั้งหลังหน่อยหนึ่งครับ
อ๋อมันมีเบรกก่อนเวลาเร่งแล้วครับ
เร่งเขาต้องโน้มโน้มตัวไปข้างหน้ามันจะแรงโน้มถ่วงครับ
อ๋อเจ๊แรงน้ำทวงเหรอครับ
ครับเขา
คล้ายๆเป็น
ถ้าเขาถ่วงตัวไปข้างหน้ามันก็เร่งความเร็วไปเรื่อยๆครับถ้าเขาจะเบรกเขาก็ต้องย่อย่อเข่าลงแล้วก็โน้มตัวมันตั้งหลังหน่อยหนึ่ง
อ๋อไข่นี่เนาะ อ๋อถ้าสมมติว่าถ้าเขาได้บุโฮนี่ลงตัวไว้หน้าเร่งอีกนะครับเนาะ
แม่นๆถ้าคนบ่เคยฝึกครับมันมันบ่ได้ต้องฝึกก่อน
อืมต้องฝึกก่อนนะครับเนาะ
แม่นครับ ตอนนี้ก็ฟังเพลงนี่ตัวเองตอนนี้นะ
ครับ
เพลิน
มี มีระบบไฟนะครับเนาะ
ๆแม่นแม่นครับมีมีไฟตัวเอง
มีระบบไฟแล้วก็มีระบบ
บลูทูธ
เพลงบลูทูธส่งเข้ามือถือได้หมดนะครับเนาะ
ได้ได้
อืมเดี๋ยวนี้มันทันสมัยนะครับ
<laughs>
บ้านเฮานี่มีสักกี่เครื่องฮะสองสองเครื่อง
อำเภอภูซางนี่ที่ว่า
อำเภอภูซางนะครับ
มีมีกับผมก็เพื่อนสองคนครับ
อืมแต่ก่อนหันแต่ต่างประเทศเล่นเนาะ
ดีบัดนี้ในเจียงคำก็ยังบ่มีเนี่ย
อ๋อครับ
<laughs> เจียงคำผมผมยังมาหันใครเล่นเดี๋ยว บ้านแต่ภูซางมีสองเครื่อง
อืม
ส่วนมากมันจะเป็นตังชลบุรีตังใน
ก็
กรุงเทพครับบ้านเราบ่ค่อยมี
แล้วก็อัน เกี่ยวกับการจราจรนะครับผมถามครับ
จราจร
ครับ
ใจเขาแล้วก็มัน
ยัง
อ่าเขายังทกทกเถียงกันว่ามันเป็นล้อเดียวมันมันบ่ใช่เครื่อง
เขา เออไม่ใช่เครื่องเขาวิ่งตรงไหนครับมัน ทั้ง
ชัชชาติยังตอบมาได้เด้ <laughs> จากชัชชาติก็ยังตอบมาได้เด้
<laughs> ก็คืออันเดี๋ยวนี้
แต่ก็ safe safe นะครับ safe safe
safe safe คือเขาวิ่งในทาง
ปกติอะถ้าถ้าอยู่แถวแถวบ้านนะครับผมจะไม่ค่อยใส่ safe เหมือนอย่างแต่ถ้าถ้าวิ่งระยะทางประมาณห้ากิโลหรือไปที่อื่นเนี่ยมันจะมี safety ใส่หมวกกันน็อกเลย
อ๋อครับ
ครับผมแต่นี่เราอยู่ในบ้านก็ชิวๆเองอะ
นี่วิ่งได้ ยังคำพดนะครับเนาะ
ได้ได้ครับไปครับเชียงคำได้ครับประมาณห้าถ้าบ่เกินห้าสิบโลโดยความเร็วความเร็วนี่ต้อง
อืม
คงที่ครับประมาณสักซาว up เนี่ย
สามารถก็คือไปแบบชิวๆนะครับเนาะ
ใช่ใช่ชิวๆแต่ถ้าขี่ขี่ขึ้นดอยขึ้นเหมือนเจี๊ย
ถ้า เนี่ยมัน
จะขี่ได้บ่ไกลเพราะว่ามันใช้ความเร็ว
ยังพระดาขุนบงนะครับมันจะแห้งหนักนะครับเนาะ
ใช่ครับมันขี่ได้บ่ไกล
อืม
จริงๆตังวิบากตังอย่างก็ไปได้หมดครับ
มันอยู่สีล้อนะครับพอล้อมันนะครับ
แม่นตอนนี้
พอล้อโอ้ล้อมันก็เป็นล้อยางนะครับเนาะ
แม่นแม่นครับเป็นยางครับ
อืมเป็นยางแบบ มียางไหนอะครับ
มีมีครับ
โอ้ถ้าถ้ามียางไหนก็เหมือนยางรถเครื่องยางรถถีบทั่วไปเนาะ
ก็เปลี่ยนถ้าถ้ามันสึกหรอก็เปลี่ยนในปกติทั่วไปครับพี่
อืม นี่ครับท่านผู้ชมครับล้อก็มีเป็นล้อยางนะครับสามารถเปลี่ยนยางในได้มีอะไรได้ครับ
เหมือนยางรถเครื่องเลยครับพี่ถ้าซึกเราก็เปลี่ยน
ครับ สามารถส่งบลูทูธเข้ากับมือถือได้นะครับเชื่อมต่อได้นะครับ วิธีหยุดก็ใช้แรงโน้มถ่วงของ
ร่างกาย
ร่างกายนี่แหละครับ
<laughs>
ถ้าเราโน้มไปข้างหน้าก็จะ
เร่งความไว
เร่งความเร็วขึ้นแล้วก็ถ้าโน้มไปข้างหลังก็
เบรก
เบรกนะครับก็เหมือนเราหยุดนะครับถ้าเราหยุดสต็อปก็ ใช้ส้นเท้าเนาะ
น่าจะรุ่นเกตเวย์สิบสองตัวนี้
รุ่นอย่างครับ
เกตเวย์สิบสอง
ถ้าเป็นราคาใหม่ตัวไหนนะครับนี่
ราคาใหม่สี่หมื่นห้าครับ
อืมสี่พันห้า มันมันมันมีรุ่น ความเร็วกว่านี้มีนะครับ
มีมีครับรุ่นใหญ่กว่านี้ครับ มันก็
อืม
บางตัวก็เป็นแสนแสนกว่าก็มีครับแล้วแต่ความแรงแล้วแต่ขนาด
ก็ เราหันเข้าใจก่อนครับ
บ้านเฮานี่บ่ค่อยมีครับ
บอลแถวชลบุรีอย่างพวกนี้
โอ้ปุ่นตังปุ่นหลายครับ
หลายรุ่นแสนไปนะ
ตังปุ่นหลายใช่ใช่ครับเยอะเลยตังปุ่นเขาเอามาทำเป็นคลิปทำเป็นอะไรอย่างกันครับเพราะว่าไอ้มีไอ้หมู่เนี้ยครับเวลาเขาไปเอาต่างต่างจังหวัดหรือต่างพื้นที่อะมันในพื้นที่ใกล้ๆสมมุติเราเอาลงเอาไปกับรถเก๋งเนี่ย
ครับ ง่ายกว่าจักรยานเนาะ
บางเตี่ยเขา บางเตี่ยเขาบอกมีจักรยานเราเอามาแล้วปั่นมันมันเหนื่อยหรือว่าจะเอารถเครื่องไปตัวมันก็ยุ่งยากเนี่ยนะ
ครับ ครับอืม
เขาเขาก็เอาสมมติเขาเอาตรงนี้ไปเอาคาเฟ่อะครับสมมติพื้นที่ในเมืองมันสะดวกกว่า
ครับครับ
ครับ ใช่
อืม
ในพื้นที่ประมาณบ่เกินสี่สิบสี่สิบกิโลนี่สบาย
เชียงคำไปกับสบายมากครับเนาะถ้าไฟเต็มนะ
สบายสบายมากถ้าไฟเต็มนะถ้าไฟเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ อืม
แล้วก็ต้องแบบฟังเพลงนะถ้าฟังเพลงนี่บ่ถึงเพราะว่ามันมันจะยาก
ครับเขาก็ปล่อยปกติเขาไปเรื่อยๆนะแต่บ่ฟังเพลงบ่เปิดอะไรอย่างสักอย่างเนาะ
ใช่ใช่ ถึงถึงครับ แล้วผมก็เอาขึ้นภูลังกามาฮะ
อืม
ตอนเนี้ยครับเอาขึ้นภูลังกามา
ไปได้หมดแล้วครับภูลังกาภูลังกาภูชีฟ้าเนี่ยนะครับ
ได้ได้ ได้ครับ
โอ้สุดยอดสุดยอด
ขี่ได้ ถ้าเป็นตังลาดยางนี่ก็สบายอยู่ฮะตังลูกรังก็ค่อนข้างยาก
อย่างถ้าตังหลุด ตังหลัดยางแถวต้องบ้านเฮานี่สบายมากนะครับเนาะสบงอย่างนี้นะครับ
ใช่ใช่ ตอนแรกผมก็เอาขึ้นไอ้ดอยสวนยางบ้านผมเนี่ยนะ
อืม
ดอยสวนยางเนี่ยมันจริงๆนะครับที่ตังบนดอยบ้านผมอะ
อืม แต่การส่งตัวต้อง
แม่นแม่นแม่น ต้องพอสมควร
<laughs> เออพอสมควรการส่งตัวนะ
<laughs> ถ้ามือใหม่ก็ไปได้ครับผมก็ยังบ่ค่อยคล่องแต่เตี่ย
อืมครับ
ครับ
กำลังหันสองเครื่องตอนนั้นก้อนหันเขารีวิว
บ้านเขามีสองเครื่องเนี่ยครับเชียงคำภูซางเนี่ยครับ
ครับ
เชียงคำบ่มี จะมีกับภูซางบ้านเขา
อืมก็น่าสนใจอยู่ครับเป็นทางเลือกแห่งทางหนึ่งนะครับเนาะ สำหรับคนที่ชอบแอลชอบไปแว่นหันแว่นนี่แล้วก็มีรถเก๋งไปแล้วก็บ่บ่ต้องการรถทีไปตัวแล้วก็รถเครื่องไปตัวเนาะ
ชิวๆแม่น จริงๆประหยัดน้ำมันแต่ประเดี๋ยวนี้ไฟแป้งกันละ
<laughs> น้ำมันกับแป้งครับ <laughs> นี่ครับ อ่ะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับอ่าครับขอบคุณน้องหลายๆนะครับอ่ะแว่นต่อเลยครับ
ครับผมครับผม ครับพี่ มาแล้วครับ
<laughs> ครับน้องหมดสิครับแล้วครับ มารบกวนน้องเป็น น้อยหนึ่งนะครับ
ครับแล้วครับผม
ครับขอบคุณครับ มีโอกาสหน้าป้ากันไหมครับ
ครับผมครับพี่ขอบคุณครับ
อ่าไปแล้วครับ